ใช่แท็บจริง
มันอยู่ไอ้นี่มันอยู่ในรูห้องน้ำเนี่ยโดดลงไปจะติดแถบปะวะโดดลงไปจะติดแถบปะวะเอ็งลงมาโดดดิ
มันอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ลองเองด้วยนะเรียกคนอื่นไป
โอ้ พระเจ้าช่วยไอ้หมอนั่นมันวางแถบไว้อีกนิดเดียว ไร้กาดไร้กาด เฮ้ยมันไม่ยอมหลับ
บอดอีก
มันไม่ยอมเงยหน้าหนีเว้ย
บอดอีก
เฮ้ยได้รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ มันไม่ยอมเงย เธอ มันเงยแล้วเงยเงยเงยแล้วมันยอม
แทงหลังอยู่ใช่ปะ
ใช่ทางหลัง
บอดปะไฟหมด
ใช่ ออร่านกอีกา ออร่านกคุมลี
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเครื่องเดียวฮะ
หลอนละ หลอนละ มันหลอนเลยเธอ
ตึงๆอ่ะเครื่องแบบ 1-2 อ่ะ
มันคิด มันคิดมันบรูอยู่แถวเรา
แกไปหาแล้ว มันหอนแล้ว
เฮ้ยหลบทันกูเกือบโดนหมา หมามันอยู่ได้แป๊บเฮ้ยไฟ เฮ้ยกูรอดไฟแต่กูโดนมือนั่นแหละ ไอ้เวรนะ
ปั่นกันเลยปั่นกันเลย
ไอ้เฮียนี่เขาใช้ไฟเก่งจังอะ
ใช่ไฟแม่งแบบแม่นจัด
ไอ้หนังกระโปง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอะเฮ้ยหมาเฮียเอ้ยแม่ง
ผมจะระเบิด
เหี้ยว่ะ ไม่ชอบไฟตึงๆโอ้ยสอนเหลา
ไปเหี้ยอะไร
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกูนะอย่าไปไหนนะเพื่อนรัก
โอ้หลบเลย
อยู่ใกล้อีกใกล้อีกไกลไปไกลไปไม่ได้สถานะ
บาจะบาทุกนี้ไง
อ่ะโอเคได้ ทำไมโอเคเฮ้ยเฮ้ย
ส่งฮุกแบบตึง
เก่งว่าหลุดแล้วขอบคุณเพื่อน
กูไปแล้ว
ตึง
วิชอขออีกรอบ ใกล้
ๆมันมาเสาผมแต่ผมไม่มี
ใกล้อีกใกล้อีก ไม่ได้แล้วว่ะกูว่าถ้าจะถึงเสามึงต้องถอยเฮ้ยไม่ได้มึงอันนั้น
คุณนี่กูบังได้ไหม วัดหลุดวัดหลุด
โถ่ ย
หลุดแหละ
ผมบังอยู่ผมบัง
มันหลุดอีกแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปก่อนไปก่อน